นายกหารือประธาน FIFA ไทยพร้อมจัดประชุมใหญ่ปีหน้า นายกหารือประธาน FIFA พร้อมสานต่อความร่วมมือด้านกีฬาไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพประชุมสามัญของ FIFA สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ ที เอช FIFA Congress ช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าถือเป็นประเทศแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พร้อมย้ำไทยและอาเซียนพร้อมเป็นเจ้าภาพร่วมจัดฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบสี่ วันนี้ ยี่สิบ กันยายน หกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอนุญาตให้นายจีอันนีอินฟันติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ FIFA เข้าเยี่ยมคารวะในห้วงการประชุม ยู เอ็น จี เอ เจ็ดสิบแปด เพื่อหารือแนวทางขยายความร่วมมือด้านกีฬาระหว่างไทยและอาเซียนกับ FIFA โดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงสาระสำคัญจากการหารือ ดังนี้ ทั้งสองฝ่ายหารือเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทย อาเซียน FIFA ในอนาคต โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพและมีพัฒนาการด้านฟุตบอลต่อเนื่องพร้อมขอบคุณ FIFA สำหรับความร่วมมือในการสนับสนุนให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้กีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐาน กราสรูท ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้ FIFA ขยายความร่วมมือกับประเทศสมาชิกอาเซียนยิ่งขึ้นเนื่องจากเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพด้านฟุตบอลพร้อมย้ำว่าอาเซียนมีความพร้อมและจะมุ่งพัฒนาศักยภาพต่อไปเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันฟุตบอลโลกร่วมกันของอาเซียนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คศ สองพันสามสิบสี่ ประธาน FIFA เห็นพ้องที่จะสานต่อความร่วมมือระหว่างงอไทย อาเซียน FIFA เพื่อขยายโอกาสและทำให้ฟุตบอลเป็นกีฬาสำหรับทุกคนพร้อมเชิญนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมสามัญของ FIFA สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ ที เอช FIFA Congress ช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าซึ่งจะจัดขึ้นภายใต้การเป็นเจ้าภาพของไทยในฐานะประเทศแรกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยจะมีผู้เข้าร่วมกว่า สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก